สวัสดีครับสวัสดี FC อีกา Channel ทุกท่านครับ วันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของศึกยูโร 2024 นะครับ เรามาคุยถึงสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษ ในฐานะเต็งหนึ่งของรายการนะครับ หลังจากที่มีการตัดตัวเรียบร้อยจาก 33 หั่นลงเหลือ 26 คน 26 ขุนพลที่ได้ตั๋วฟรีจากทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษ ไปเตะยูโร 2024 ที่ประเทศเยอรมันในอีกไม่กี่อึดใจครั้งนี้ เรียกได้ว่ามีกระแสร้อนแรงสร้างความฮือฮาเหมาะสมบ้างไม่เหมาะสมบ้าง สุดแล้วแต่ แต่เกรธ เซาธ์เกตบอกว่าสิ่งที่เขาได้ตัดสินใจลงไป คือการทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทีมชาติอังกฤษ แล้วเขาก็เชื่อว่าในครั้งนี้ football is coming home ฟุตบอลกำลังจะกลับบ้านในวงเล็บอีกแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะว่ากันในเรื่องราวของทีมชาติอังกฤษนะครับ และผมเชื่อว่าแฟนใน ekachannel เนี่ยก็น่าจะเทใจให้กับทีมชาติอังกฤษในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยนะครับ ฟังกันจบลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้ แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ ekachannel นะฮะเพราะว่าที่นี่ ekachannel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่ประเด็นแรกครับ 26 สิงโตลุยยูโร 2024 คิดเห็นกันอย่างไร สรุปกันนิดหนึ่งนะครับ ผู้รักษาประตูจอร์แดนพิกฟอร์ดไปฐานะมือหนึ่งนะครับ โกของเอเวอร์ตัน ดีนเฮนเดอร์สันเป็นมือ 2 และแอรอนแรมสเตลของอาร์เซนอลเป็นมือ 3 นะครับ ขยับมาที่กองหลัง กองหลังจะมีคายวอลเกอร์นะครับ เป็นแบ็คขวาตัวจริงนะฮะ โดยมีโจโกเมส คอย support ซ้ายลุคชอ และคีแรนชิปเปียเซนเตอร์ จอห์นสโตนเป็นพี่ใหญ่ มีมาร์เกฮี ลุยส์ดัง แล้วก็เอสริกอนซาของทางแอสตันวิลล่า นี่คือโผกองหลัง ขยับมาที่กองกลางที่เกเรตเซาเกตเลือกมาจูดเบลลิงแฮม ดิเกนไรส์นะครับ2โควต้าสำคัญ และอีกหนึ่งโควต้าแข่งขันกันระหว่างคอนเนอร์กาลาเกอร์คอบี้เมนู แล้วก็อดัมวอร์ตัน เด็กจากคริสตัลพาเลสที่เซอร์ไพรส์มาก ๆ ที่ติดทีมชุดนี้ รวมถึงคอบี้เมนูเองก็มี 1 ปีแห่งความมหัศจรรย์นะครับเขาเติบโตอย่างรวดเร็ว ส่วนตัวรุกรวมถึงกองหน้ามีแฮร์รี่เคนนะครับกองหน้าตัวเป้าหมายเลข1โอลิวัสกิน อีวานโทนี่ไปคู่นะครับ ส่วนริมเส้นตัวรุก ก็มีชื่อของฟิลโฟเดน บุกโยซาก้าจากอาร์เซนอล โคพาเมอร์ของเชลซี แอนโทนีกอร์ดอนของนิวคาสเซิล เอเบเรซีเอเซ่นะครับเด็กจากคริสตัลพาเลสที่ฟอร์มแรงมาก แล้วก็เจอร์ดโบเวน ปีกตัวเก่งของทางเวสต์แฮมนี่คือ 26 สิงโตลุยยูโร 2024 ถามว่าเซอร์ไพรส์ไหมก็มีเซอร์ไพรส์นะครับก็คือ ในเคสของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับทีแรกเนี่ย เกรซเกตต้องการที่จะรอจนถึง นัดแรกกับทางเซอร์เบีย วันที่ 17 มิถุนายนคือต่อให้ฟิตประมาณ 70% 80% ก็คาดการณ์กันว่าแม็กไกวร์จะเดินทางไปกับทีมด้วยแต่ผลปรากฏว่าเกรซเกตตัดทันทีครับไม่รอแต่คนที่รอดคือลุคชอในวันนี้ยังไม่ 100% เลยนะครับ แต่ เป็นลูกรักของทางเกรซเซาเกตเขาเชื่อว่าในแท็กติกของเขาต้องมีลุคชอ ในขณะที่เจมส์แมดิสันของสเปอร์เคอร์ติสโจนของลิเวอร์พูล เจเรลคอนซ่าเด็กจากลิเวอร์พูล เจมส์แทรฟฟอร์ดนายประตูนี่คือกลุ่มที่ผมเข้าใจได้นะครับเข้าใจได้เข้าใจในมุมของเกรซเซาเกต ที่เขาเลือกตัดเพราะ ฟอร์มการเล่นยังไม่ได้เตะตาเท่าที่ควรเสียดายเจมส์แมดิสัน ที่ตอนแรกเนี่ย สอเขาว่าจะเป็นการเซ็นสัญญาแห่งฤดูกาลแต่เจ็บไป 3 เดือนกลับมาไม่เหมือนเดิมนะครับในขณะที่อีกคนหนึ่งที่พีคสุด เซอร์ไพรส์สุดคือแจ็คกรีลิชนำมาซึ่งประเด็นที่ 2 นะครับแจ็คกรีลิชควรจะไปหรือควรจะไม่ได้ไป ผมเชื่อว่าทุกคนมีคำตอบที่แตกต่างกันในเคสของซูเปอร์แจ็คนะฮะ แจ็คกรีลิชเนี่ยเอาตรงๆนะ เขาเป็นนักเตะที่แบบ เป็นสไตล์ที่พิเศษเป็นนักเตะที่สามารถเปลี่ยนเกมได้เพียงแค่เสี้ยววินาที เป็นนักเตะที่เก่งเพียบด้วยเทคนิคทักษะความฉลาดในการเล่น แล้ว เมื่อเขาโดนตัด นักเตะระดับซีเนียร์บางคนไม่เข้าใจเกรซเซาเกตด้วยนะครับเห็นมีข่าวบอกว่าแข้งซีเนียร์บางคนอยากจะไปถามเกรซเซาเกตเพื่อหาคำตอบว่าทำไมแจ็คกรีลิช ถึงโดนตัดในครั้งนี้ เพราะอย่าลืมนะครับยูโร 2020 ครั้งก่อนเขาก็เล่นได้ดีด้วย แล้วนักเตะอย่างเขาเนี่ย ก็ควรจะต้องเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติอังกฤษเหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้แจ็คกรีลิชไม่ได้ไปที่เยอรมันในครั้งนี้เหตุผลหลักๆเลยนะครับ ก็คือการที่เขาสูญเสียตำแหน่งตัวจริงในทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้กับเชเรมีโดกูรุ่นน้องนะฮะ แล้วโดกูก็เล่นได้ดีกว่าซะด้วย ขณะเดียวกันแจ็คกรีลิชมีส่วนร่วมกับแมนซิตี้ค่อนข้างน้อยมากในช่วงหลังๆ แล้ว ตามเส้นทางของเขาเนี่ยมีทั้งเจ็บ มีทั้งไม่ฟิต มีทั้งสำรอง แล้วพอกลับมาฟิตเต็มร้อย ก็ยังฟอร์มไม่พีค 5 นัดสุดท้ายของเขากับเรือใบสีฟ้า กรีลิชลงเล่นเพียงแค่ 10 นาทีเศษๆเท่านั้น และนั่นคือเหตุผลหลักเลยที่ทำให้เกรซเซาเกตตัดแจ็คกรีลิชออกไป โดยเชื่อมั่น ในตัวของ ฟิลโฟเดนเชื่อมั่นในตัวของแอนโทนีกอร์ดอนเชื่อมั่นในตัวของเจ้าหนูเอเซ่มากกว่า แจ็คกรีลิชนะครับ แล้วด้วยภาพลักษณ์ของแจ็คกรีลิช ที่รักการดื่มมากๆเป็นสายปาร์ตี้แบบสุดๆเกรซเซาเกตก็เลยตัดออกครับเพราะว่าเขาต้องการคนที่โฟกัสไปที่การเล่นฟุตบอลแบบ 100% ไม่เอาสายปาร์ตี้ ต่อให้ว่าเก่งแค่ไหน แต่เมื่อคุณปาร์ตี้หนักแบบนั้น ย่อมส่งผลกระทบต่อความฟิตเนี่ยของร่างกาย ดังนั้นถ้าแจ็คกรีลิชอยากจะกลับมาเขาต้องปรับตัวใหม่นิดนึงปาร์ตี้ได้ เบาๆบ้างต้องดูสงบจากการดื่มบ้างต้องดูสงบจากการปาร์ตี้บ้างนะครับเอาแบบเบาๆเอาพอแตะนิดๆหน่อยๆ ไม่ใช่ว่าโอ้โหคุณใส่ยับ ในงานปาร์ตี้คุณดื่ม3วัน2คืนแบบนี้ ผมก็เชื่อว่าแม้แต่เป๊ปเอง ก็จะต้องปรามลูกน้องคนนี้ด้วยนะ แต่น่าเสียดายตรงที่ว่าแจ็คกรีลิชไม่ได้ไปในครั้งนี้แต่ไม่รู้ว่าจะส่งผลกระทบเป็นยังไงบ้างสำหรับทีมชาติอังกฤษทีนี้มาดูประเด็นที่3นะครับ ประเด็นที่3คือเจอราร์ดเบรนสเวต กองหลังฝีเท้าดีของเอเวอร์ตันควรติดไปหรือไม่นี่เป็นอีกหนึ่งเคสเหมือนกันที่กูรู commentator นักวิเคราะห์ ต่างโยนคำถามไปถึงกราเซเกตว่าทำไมไอ้หนูเจอราร์ดเบรนสเวตเนี่ยถึงไม่ติด ยูโรครั้งนี้เพราะว่าในช่วงฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาต้องยอมรับเลยนะครับว่าเจอราร์ดเบรนสเวตเนี่ยคือกำลังหลักเป็นเสาหลักเป็นหัวใจแนวรับของทางเอเวอร์ตัน เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ฟอร์มสม่ำเสมอที่สุดเป็นหนึ่งในนักเตะที่ฟอร์มดีที่สุดของเอเวอร์ตันแล้วเขาผนึกกำลังร่วมกับเจมส์ทาคอฟสกี้ รวมถึงจอร์แดนพิกฟอร์ดทำให้เอเวอร์ตันเนี่ยรักษาคลีนชีทได้ถึง12เกมแล้วมันจำนวนนัดครั้งนี้ที่รักษาคลีนชีทได้มากกว่ามาร์เกฮีมากกว่าเอสรีกอนซ่ามากกว่าใครทุกคนในแนวรับของทีมชาติอังกฤษในชุดนี้ด้วย ส่วนตัวอันนี้ผมไม่ได้อวยน้องผมมองว่าเด็กคนนี้ เป็นเด็กที่ฝีเท้าดีมีความสามารถแล้วเป็นกองหลังเท้าซ้ายซึ่งมันหายาก ยืดหยุ่นได้ทั้งการยืนระบบคู่เซนเตอร์และหลัง3ส่วนตัวผมชอบ จอร์ดเบนส์เฟดมากกว่าเอสรีกอนซ่าของทางแอสตันวิลล่านะครับ รวมถึงมากกว่าลุยส์ดังนะครับแต่ก็เข้าใจในมุมของเซาเกตเนี่ย เขาจำใจตัดทิ้ง จอร์ดเบนส์เฟด เขาเสียดายนะครับ แต่เขาจำใจที่ต้องตัดออก โดยเลือกเอาประสบการณ์ของตัวนักเตะเพื่อทัวร์นาเมนต์นี้มากกว่าเพราะว่านี่คือฟุตบอลรายการเมเจอร์และเป็นทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญสำหรับเขาซึ่งต้องพาทีมชาติอังกฤษเป็นแชมป์เท่านั้น เขาก็เลยเลือก คนที่ดูโตกว่าคนที่มีประสบการณ์มากกว่าเจอราร์ด เบรนสเฟด ส่วนรายการเมเจอร์หน้าเราค่อยว่ากันแต่มันก็น่าเสียดายถูกต้องไหมครับ ประเด็นที่4เซอร์ไพรส์มากนะครับกับการที่นักเตะคริสตัลพาเลซติด พร้อมกันทีเดียว4คน เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับที่ พาเลซ มีนักเตะทีมชาติอังกฤษติดรวมกันพร้อมกันถึง4คน แล้วก็เป็น จำนวนคนที่มากกว่า แชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์ฟุตบอลเอฟเอคัพอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแชมป์ฟุตบอลคาราบาวคัพอย่างลิเวอร์พูลและแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ อย่างอาร์เซนอล นักเตะของพาเลซที่ติดในครั้งนี้มีเอเบเรซี่เอเซ่เป็นตัวรุกนะครับ มีมาร์คเกฮีคือกองหลัง เล่นได้เซนเตอร์แล้วก็แบ็คขวา มีดีนเฮนเดอร์สันครับ ถูกรับเลือกครั้งนี้ในฐานะผู้รักษาประตูมือ2มีอดัมวอร์ตัน นะครับซึ่งเป็นกองกลาง รุ่นใหม่ไฟแรงด้วย ย้อนไปเมื่อปี 2 ปียังเล่นอยู่ในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพเลยครับแต่ในครั้งนี้เขาโผล่ขึ้นมา เป็นกองกลางทีมชาติอังกฤษอีกคนหนึ่ง ซึ่ง เคสนี้บอกเลยว่าเป็นประเด็นที่ร้อนแรงเหมือนกัน แต่เกรซเกตบอกว่าเขาให้เหตุผลมองไปที่ฟอร์มการเล่นของตัวผู้เล่นเป็นตัวตั้งนะครับ เขามองไปที่ฟอร์มการเล่น เป็นหลักเลย แล้วทั้ง 4 คนนี้เอเซ่ดีนเฮนเดอร์สันมาร์คเกฮีอดัมวอร์ตันฟอร์มดีมากนะครับต้องยอมรับเลยว่าฟอร์มดีสุดๆในช่วง 3 เดือนสุดท้ายก่อนเข้าสู่เส้นชัยสำหรับพรีเมียร์ลีกนะ ดังนั้นต้องยกเครดิตให้กับปู่รอยรอฮัสซันนะครับที่เป็นคนตัดสายสะดือเด็กกลุ่มนี้รวมถึง การต่อยอดความสำเร็จความสามารถของเด็กกลุ่มนี้ จากโอลิเวอร์กลาสเนอร์กุนซือชาวออสเตรีย ที่พลิกโฉมคริสตัลพาเลซให้กลายเป็นทีมที่แพ้ยากและชนะ เก็บผลลัพธ์ที่ดีได้ ดังนั้นเอาตรงๆถ้ามองถึงฟอร์มการเล่นโดยรวม 4 คนนี้ก็เหมาะสมและก็คู่ควร ประเด็นข้อที่ 5 ครับ กองหลัง ชุดนี้น่าเป็นห่วงจริงหรือไม่ การไม่มีแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับ ไม่มีแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายแทนทีมชาติอังกฤษแบบสุดๆเพราะว่าแม็กไกวร์กับจอห์นสโตนคือคู่หูคู่ partner ที่มองตาก็รู้ใจแต่พอไม่มีแฮร์รี่แม็กไกวร์ไปทั้งคนเนี่ย น่าสนใจตรงที่ว่าเกเรธ เซาเกตจะเลือกใครมายืนเคียงข้างจอห์นสโตน จอห์นสโตนเชิงเทคนิคครับ เขาเป็นคนที่เล่นอย่างชาญฉลาดแต่ก็ต้องมีตัวช่วยเขาเป็นตัวชนก่อนซึ่งก็อ่านใจเกเรธ เซาเกตไม่ได้นะฮะตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ ว่าจะเป็นมาร์คเกฮีจากคริสตัลพาเลสลูอิสดังจากไบรตันหรือจะเป็นเอสวีกอนซ่าจากอาร์เซนอลหรือไม่แน่ โจรับจบโกเมสของฝั่งลิเวอร์พูลอาจจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเคียงข้างจอห์นสโตนก็ได้แต่ถ้าไปดู มุมมองแนวทางความคิดเห็น จากสื่ออังกฤษ มีโอกาสสูงครับ ที่โควต้า แทนที่แม็คไกวร์จะเป็นมาร์คเกฮี โดยที่มาร์คเกฮีจะได้พิสูจน์ตัวเอง ในเกมอุ่นเครื่องก่อนลุยยูโร แนวรับก็ได้เป็นพิกฟอร์ดไควอลเกอร์ขวาซ้ายทริปเปียถ้าชอฟิตชอออกสตาร์ท เซนเตอร์เป็นจอห์นสโตนและมาร์คเกฮี โอเคไหมครับ กองหลังชุดนี้ของอังกฤษ ทีนี้ขยับไปที่กองกลางนะครับ ประเด็นที่ 6 กองกลางชุดนี้ครับ คือ ถ้าเรามองถึงระบบการเล่นของเกรซเซาเกตครับอยู่ที่ 4-2-3-1 นะ กลางคู่เนี่ย ก็จะเป็นดีแคนไรซ์ออกสตาร์ทตัวจริงแน่ๆ แล้วก็เลือกเอาระหว่างคอนเนอร์กาลาเกอร์คอบบี้เมนู หรืออดัมวอร์ตัน แล้วก็ขยับ จูดเบลลิงแฮมเป็นกองกลางตัวรุก นะครับถ้าเป็นทรงนี้ สนุกแน่นอน ไม่รู้ว่าเกรซเซาเกตจะเลือกใครจะเอาคอบบี้เมนู เล่นคู่กับดีแคนไรซ์หรือจะเป็นสายขยันสายมุ่งมั่นอย่างคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับหรือจะพลิกโผไปที่อดัมวอร์ตันแต่ผมก็เชื่อว่าหนึ่งในผู้เล่นที่จะถูกจับตามองมากที่สุดคือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับที่จะขยับมาเล่นเคียงข้างดีแคนไรซ์ ซื้อประสบการณ์ซื้อลูกเปิดของเขาซื้อการผ่านบอลของเขาซึ่งที่ผ่านมาเขาก็ทำได้ดีในตำแหน่งตรงนี้นะครับอาจจะเป็นภาพแบบนี้นะก็คือดีแคนไรซ์เทรนต์แล้วก็จูดเบลลิงแฮมเป็นกองกลางตัวรุกเหมือนที่เขาเล่นให้กับทางเรอัลมาดริด และประเด็นสุดท้ายคือกองหน้าครับ กองหน้านี่บอกเลยว่าถูกใจผมมากนะครับถ้ามองถึงการตัดตัวครั้งนี้ของแกเรธ เซาเกตคือแฮร์รี่เคนเนี่ยยืนพื้นอยู่แล้วเป็นเบอร์หนึ่ง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่หายไปไหนเขาต้องออกสตาร์ทเป็นตัวจริง โดยมีโอลิวัสกินนะครับเป็นตัวเสริมตัว support แล้วบวกกับอีวานโชนี่ คือตรงนี้ผมเห็นด้วยที่เอากองหน้าสายอาชีพจริงๆเนี่ยกองหน้าตัวเป้าจริงไปพร้อมกัน3คน3ย่อมดีกว่า2ถ้าหากในกรณีที่ว่าแฮร์รี่เคนฟอร์ม drop ตื้อไปยังมีโอลิวัสกินถ้าอยากจะเอากองหน้าอีกตัวหนึ่งลงมาก็ยังมี อีวานโชนี่เข้ามากระทุ้งกระแทกเซนเตอร์ฝั่งตรงข้าม ส่วนตัวรุกเนี่ยผมไม่ห่วงเลยหยิบจับใช้ใครก็ได้โคพาเมอร์ก็ได้ฟิลโฟเดนก็ได้บุกุโยซาก้าก็ได้แอนโทนีกอร์ดอนก็ได้หรือจะฉีกไปทางจรัดโบเว่นก็ได้หรือจะเอาตัวจี๊ดจ๊าดอย่างเอเซ่ก็ได้ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับ แกเรธ เซาเกตแล้วนะครับ ขุมกำลังในมือของเซาเกตชุดนี้ แม้ว่าจะขาดใครไปบ้าง แต่ก็ต้องถือว่าสุดยอดแล้วพวกเขาก็สมควรแล้วนะครับที่เป็นตัวเต็งหนึ่งในทัวร์นาเมนต์ 2024 ซึ่งถ้าหากครั้งนี้เซาเกตพาทีมไปถึงแชมป์ไม่ได้นะครับพาทีมไปถึงฝั่งฝันไม่ได้บอกเลยว่าคุณลาออกเลย ลาออกทันทีครับเพราะขุมกำลังชุดนี้นะมันดีพอสำหรับการที่จะไปหยิบแชมป์ยูโรมันขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะครับเกรธเซาเกตอย่าทำให้แฟนสิงโตคำรามผิดหวังนะฮะ เพราะว่าถ้าคุณทำไม่ได้คุณหมดความชอบธรรมทันทีนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จานตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel นะฮะเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ